ครับสวัสดีนะครับเด้อสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับ Bao rin นะครับ นี่คือถนน มะลิวัลย์นะครับสายขอนแก่นชุมแพ วังหันนี่แล่นไปทางขอนแก่นตอนนี้แล่น กลับรถออกมาแล้วนะครับจะไปทางชุมแพ ตอนนี้ก็อยู่ตลาดหนองแกนะครับ อำเภอหนองเรืออยู่ในเขตอำเภอหนองเรือตอนเนี้ย แต่ว่าบ้านผมก็อยู่ในเขตอำเภอชุมแพ อันนี้คือถนน จากจังหวัดขอนแก่นมาอำเภอชุมแพแล้วก็ แยกไปชัยภูมิไป หนองบัวลำพู ไปเลย ไปลมสักนะครับทางเส้นนี้ ไปฮอดเชียงใหม่พู้นละ บรรยากาศยามเช้า มาตลาดนะมาซื้อกับข้าวมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเดินทางกลับเข้ากรุงเทพแล้ว เก็บบรรยากาศ ในต่างจังหวัดนะมื้อนี้ถนนสาย ขอนแก่นชุมแพ ถนนมาริวัฒน์ ที่เลี้ยวเข้าไปทางลัด นี่ก็เป็นเส้นทางลัดนะครับลัดเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็ผ่านทุ่งนาไป บ้านนอกก็อากาศดีจังซี่แหละครับแต่ว่าก็บ่ค่อยคึกคักปานใด สิเงียบๆแน่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนา บรรยากาศบ้านนอก ออกมาแล้วบัดนี้ออกมาทางลัดทาง ไปไร่ไปนานี่แหละทางเส้นนี้ พา เลาะนะครับมื้อนี้ยามเช้าวันอาทิตย์วันจันทร์มื้อนี้วันจันทร์ ก่อนที่จะกลับกรุงเทพนะครับ บรรยากาศยามเช้า แถว ภาคอีสานนะครับจังหวัดขอนแก่น ทางก็ <laughs> เป็นทางลาดยางนะแต่ว่าก็พังหมดแล้ว อากาศก็ เย็นๆแน่นะครับยามเช้า กลางคืนกับตอนเช้านี่แหละอากาศก็ สิเย็นๆหนาวๆแน่น้อยหนึ่ง ถ้า เวลายามเว้นก็ร้อน ทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดข้าวเกี่ยวข้าวเบิดแล้ว แล้วกันเกือบเบิดแล้วล่ะ นี่แหละคือทางที่เที่ยวมาไร่มานานะครับมีทั้งรถน้อยรถใหญ่ทั้งรถไถทั้งรถหยังอะ ถนนมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะมันก็อาจสิมีผุๆพังๆแหน่ ทางเส้นนี้ สมัยแต่กี้เลยสมัยแต่ผมเป็นเด็กน้อยเนาะ เป็นทางโพนะเนี่ย เป็นทาง เพิ่นเอางัวควายเที่ยวมาไร่มานาก็เป็นทางแคบๆนี่ล่ะ เป็นทางคล้ายๆว่ามันเป็น คล้ายๆว่าเป็นห้องน้ำเป็นจั่งซี้นะ เอางัวเอาควายเที่ยวหลายมันก็เป็นห้อง ตอนหลังมาก็ มาพัฒนาขึ้นเฮ็ดให้มันกว้างขึ้นมีเสาไฟเข้ามามีไฟฟ้าเข้ามา มีคนใหญ่ออกมาอยู่ข้างนอกนำซี้นะจากข้างในหมู่บ้าน อันนี้คือชนบทนะครับ ตำบลนาเพียง อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ทาง มาไร่มานาหรือว่าทางลัดไปตลาด ถนนใหญ่นะครับไปซื้อ กับข้าวกับน้ำซื้อแนวอยู่แนวกินก็ใช้ทางเส้นนี้ล่ะ ออกไปตลาดใหญ่ นี่มันก็ สีเข่าแล้วเห็นกองเฟียงกองกัน เฮ็ดนาสมัยนี้นะครับบ่มีงัวควายมากินข้าวมากินหญ้าคือเก่าแล้ว หญ้าก็เลยหลาย เฟียงก็หลายหญ้าก็หลาย บ่มีงัวมีควายคือสมัยก่อนละ นี่ก็มีป่าอ้อยปลูกอ้อยพร้อม ครับบรรยากาศยามเช้านะครับมื้อนี้พาทุกคนเลาะ ก่อนที่สิ เดินทางกลับกรุงเทพนะครับเช้านี้ล่ะ ท่งไร่ ท่งนา หรือว่าชนบท ในภาคอีสานเรานี่ล่ะ อยู่จังหวัดขอนแก่น โอ้ทางฝั่งซ้ายก็จะเป็น ภูนะครับ ภูสำเภาติหรือภู <laughs> เห็นฮอดภูอยู่ไกลๆพุ่น แต่ทางขวาก็จะเป็นภูเวียง นี่ก็ใกล้สิฮอดเข้ามาใกล้หมู่บ้านแล้ว เป็นหวัด อากาศเย็น นี่ฮอดนาเจ้าของแล้วนี่อยู่ขวามือนี่ เมื่อวานก็มากู้ข้าวมื้อนี้บ่ได้มากู้ เข้ามาในบ้านคือทางที่แคบลงเรื่อยๆพาเลาะนะครับเนาะมื้อนี้ ช่อง Bao rin มา ต่างจังหวัด เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งในหมู่บ้านจักหน่อย เส้นทางในหมู่บ้าน ย้อนแสงบ่นี่ อันนี้ก็เป็นทางในหมู่บ้านล่ะเป็น จากถนนใหญ่เข้ามานำบ้านนำหยังสินะ ถนนหนทางใน ชนบท ภาคอีสาน ทางลาดยาง สองเลน อ๋อมันมืดมัน ย้อนแสง บ่เห็นแสงตะเวนก็เลยมืด ทางของทางในหมู่บ้านนะครับ อันนี้คือตำบลนาเพียงเด้อนี่ ตำบลนาเพียงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น นี่คือบ้านเหมือดแอนี่ที่รถแล่นอยู่นี่ พาเลาะเบิง เอามื้อนี้ก็สิเอาส่ำนี้ก่อนละมันย้อนแสงนะครับเนาะเอาไว้เบิ่งกันใหม่ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ